คุณครูคะอยู่วันที่ 26 ก็น่าจะบอกกันดีๆ ทำไมเป็นเขียน 28 ลบ 2 ดีนะพวกหนูเก่งเลข ไม่งั้นมาผิดวันแน่
เอาปันเป็นอะไรอะลูกทำไมหน้าเครียด
พรุ่งนี้ครูสมศรีให้นำเครื่องแกงไปครับ เช่น ข่าตะไคร้กะปิเป็นต้น และผมจะไปหากะปิเป็นต้นที่ไหนครับ
ครูติวให้ดีขนาดเนี้ยเธอต้องสอบให้ผ่านเข้าใจไหม ถ้าเธอสอบไม่ผ่านนะ ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าครูเลย อ้าวสุภัสราสอบได้ไหมลูก
ว่าไงจ้ามิน ครูครับวาดอะไรครับ ปราสาทเหรอครับ ผมผิดอะไรก็ครูวาดปราสาท
อ้าว จะเป็นคนทำเหรอ
เฮ้ย นี่ ไปหมดเลยนี่
เก็บเลย เก็บเลย เก็บเลย
ทำได้ไง